กล้องอนาล็อกจากแบรนด์DAHUAนะครับ ตัวนี้จะมาในซีรีส์ของ Wiz Color นะครับ ก็คือถ่ายภาพสีในตอนกลางคืนโดยไม่ต้องเปิดไฟนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาเป็น body พลาสติกผสมกับโลหะนะครับสำหรับการปรับระบบกล้องเนี่ยเราสามารถ dip switch จากสายกล้องตามสติกเกอร์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ความละเอียด สองล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีไมค์ในตัวด้วย เดี๋ยวเรามาดูภาพตัวอย่างกันเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นภาพตัวอย่างในตอนช่วงเช้านะประมาณ แปดโมงนะครับ ก็จะให้ภาพนั้นค่อนข้างที่จะสว่างเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงประมาณ ห้าโมงนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับ
สำหรับเสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเสียง จากไมค์ของกล้องรุ่นดังกล่าวนะครับ ก็อยู่ในระยะประมาณ สอง เมตรนะครับผมนี่ก็คือเสียง ที่เขาบันทึกไว้ได้นะครับ
และนี่คือภาพตัวอย่างในตอนคืนนะครับ ขณะที่บริเวณนั้นนะครับยังเปิดไฟอยู่นะครับผม และนี่จะเป็นภาพในขณะที่ปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพที่ได้เนี่ยก็จะให้เป็นภาพสีแบบนี้เลยนะครับผม และทั้งหมดนั้นก็คือข้อมูลเบื้องต้นของกล้องรุ่นนี้นะครับผม